เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study กันเลย ลูกสาวลูกปกติเป็นคนใจบุญ รักษาศีล ชอบเข้าวัด ไม่ฆ่าสัตว์และว่าร้ายใครเลย เรียนหนังสือเก่ง มีความสามารถพิเศษหลายอย่าง ทั้งดนตรีและกีฬา กิริยามารยาทดีผิวพรรณหน้าตาดี ขณะอยู่ม หก ได้รางวัลเด็กยอดเยี่ยม เรียนเก่งของโรงเรียน ประกวดอะไรก็ได้คัดเลือกตลอด แต่เมื่อกำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ก็มีเหตุการณ์ผิดปกติ เกิดขึ้น คือ เหมือนมีองค์มาเข้า ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับความเครียด เพราะเธอสามารถเล่นดนตรี ร้องเพลง และทำอะไรได้ทุกอย่างเก่งกว่าเดิมมาก เขาไม่เคยทำก็ทำได้หมด ไม่เคยสวดมนต์ก็สวดได้ ใครเป็นโรคอะไร <laughs> เมื่อปู่เข้าแล้วก็สามารถรักษาหายหมดเลย เวลาเข้า ลูกสาวจะไม่รู้สึกตัว แต่ปัจจุบันหายเป็นปกติแล้ว ลูกชายคนเล็ก คนนี้เกิดมาไม่เหมือนพี่ๆคือ ลูก ทานยาคุมมาเก้าปีเต็ม ไม่เคยลืมเลย อยู่ๆก็ฝันว่ามีมังกรเหมือนพญานาคของไทย ตัวเป็นทองคำ มาเวียนรอบๆห้องนอน แล้วก็กลายไปเป็นนกทองคำ แล้วก็นกก็ไข่ออกมาเป็นทองคำ เป็นตุเป็นตะเลย ลูกก็คว้ามาไว้ในมือ พอตื่นเช้ามาลูกชายคนกลางซึ่งยังเด็ก ก็มาบอกว่าเห็นของ ตรงนี้น่าศึกษา เห็นของโผล่มาที่หน้าบ้าน ลูกชายคนกลางบอกนะ ลูกก็ออกไปดู ก็พบ พานทองเหลือง เหมือนตกแบบโบราณมีดินติดเต็มไปหมด มีแหวนติดมาด้วย ลูกก็กลัว ไม่กล้าหยิบ จึงไปตามแม่ชีที่วัดใกล้บ้าน ซึ่งดูหมอแม่นมาก มาดู แม่ชีท่านก็บอกลูกว่า ลูกถูกทำของ แล้วก็นำของทั้งหมดไป จากนั้นลูกก็เกิดอาการแพ้ท้องขึ้นมาทันที อยากจะกินแต่ผลไม้ไม่กินของคาวเลยสี่เดือนเต็ม เมื่อลูกตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนไม่มีใครรู้ว่าลูกตั้งครรภ์เพราะท้องไม่โต จะโตเฉพาะวันพระเออเอาละสิเห็นไหมในโลกมนุษย์นี่จะมีอะไรแปลกๆลองจิ้นกันดูสิ ว่าทำไมมามีอารมณ์เฉพาะวันนี้ มันโกนก็ไม่หลังวันพระก็ไม่มี ไปตรวจที่โรงพยาบาล ตรวจทุกอย่างแล้วหมอก็ ไม่พบเด็ก ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเด็กเต้น มีคนแนะนำให้ลูกไปหาหมอโบราณที่เก่งๆลูกก็ลองไปหาดู เขาบอกว่า ปกติแล้วน่ะ ลูกจะออกมาเป็นลูกกรอก และจะทำให้พ่อแม่รวย ซึ่งเมื่อลูกเริ่มท้อง ฐานะของลูกก็ดียิ่งขึ้น ลูกบอกหมอว่าลูกน่ะไม่อยากได้ลูกกรอก ขอเป็นลูกคนได้ไหม ถูกหลักวิชาเลย หมอก็บอกกับลูกว่า ปกติก่อนจะเกิด เขาจะต้องมีของของเขาติดมาด้วย แต่ลูกถูกหลอกเอาของไปแล้ว เพราะเด็กคนนี้มีบุญ แต่ว่าไม่ต้องกลัว ไม่นานคนที่เอาไปน่ะจะเดือดร้อนแล้วก็จะต้องนำเอามาคืนลูกเพราะมันเป็นของของลูก ลูกในท้องของลูกนั่นแหละ แล้วก็แนะนำให้ลูกไปหาเทพที่ทรง ให้ทำพิธีให้ ลูกก็ทำตาม เขาก็ทำพิธีให้ พอผ่านไปได้หนึ่งวัน ท้องลูกก็โตขึ้นเหมือนคนท้องปกติอ้าวล่ะสินี่เห็นไหม อ้าวล่ะสิ ลองสันนิษฐานวิทยาสิว่าเอ๊ะมันยังไงอย่างนี้ ลูกจะไปตรวจที่โรงพยาบาล หมอก็ตรวจเจอแล้วก็ประหลาดใจมาก แต่เดิมตรวจไม่เจอ แล้วก็ท้องเดิมท้องเดียวนั่นแหละ คนคนเดียวกันนั่นแหละเวลาก็ห่างกันไม่กี่วัน วันนั้นไม่เจอ วันนี้เจอ และอยู่ๆแม่ชีก็นำพานมาคืนลูก แต่แหวนบอกว่าเอาไปขายแล้ว แล้วก็เล่าให้ลูกฟังว่า ตั้งแต่หลอกเอาของไปมาเปิดเผยหมดเลย ไม่เคยมีความสุขเลยอยู่วัดก็ไม่ได้ <laughs> ถูกสั่งรื้อกุฏิโอ้ แรงอะไรขนาดนั้นนะ ต้องย้ายไปอยู่วัดอื่น แล้วก็มีเรื่องตลอดเวลา จึงนำของมาคืนลูก จำยอมต้องเอามาคืน ลูกจึงนำพานมาขัดแล้วก็ได้เห็นที่พานมีรูปนกเหมือนตอนที่ลูกฝันเลย พ่อของลูกได้เป็นอัมพฤกษ์มาหลายปี ลูกได้ชวนคุณแม่สร้างองค์พระที่เจดีย์ให้คุณพ่อหนึ่งองค์ แล้วก็ให้คุณพ่ออนุโมทนา คุณพ่อก็ไม่ยินดีเท่าที่ควร ไม่ยินดีเลยนะ แต่พอคุณพ่อใกล้จะสิ้นลม ตามทันไหมจ๊ะ คุณพ่อบอกว่าเห็นพระเหลืองอร่ามไปหมดเลย แล้วก็เรียกลูกเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พูด แต่ลูกฟังไม่ออก เพราะคุณพ่อเป็นอัมพฤกษ์ อัมพฤกษ์นี่จะพูดไม่ชัด ลูกก็ถามคุณพ่อว่า จะต้องถามว่าไง พุทโธหรือ ว่าพ่อกำลังท่องพุทโธหรือ คุณพ่อ สั่นหน้า ลูกก็ถามอีกว่า สัมมาอรหังหรือ คุณพ่อก็ส่ายหน้า คุณพ่อก็พยายามพูดอีก คำหลังลูกฟังออกว่าเป็น โย ลูกยังถามว่า หลวงพ่อธรรมชโยใช่ไหม ซึ่งปกติท่านไม่เคยพูดถึงเลย คุณพ่อก็ พยักหน้า แล้วก็ยิ้ม ลูกจึงพูดเรื่องบุญกรอกหูจนท่านสิ้นลม พอโยสุดท้ายก็โยแล้วก็ยิ้มสิ้นลมโอ้ อมิตภะ ที่ท่านเป็นอัมพฤกษ์นะจ๊ะ แต่ว่าทำไมโยแล้วทำไมยิ้มเนี่ย แล้วทำไมสิ้นลมเดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวอยู่ในคำถามตรงนั้น ไม่งั้นก็คงไม่ขึ้นไตเติ้ลมาให้ฟัง อาม่า ย่าของสามี มีลูกสองคน คนโตคือพ่อของสามีอยู่ที่เมืองจีน คนที่สองคืออาเป็นผู้หญิง คุณอาจะไม่ชอบสามีของลูก กลัวจะมาแย่งสมบัติของอาม่าไป จึงแกล้งสามีลูกและตัวลูก จนอยู่กับอาม่าน่ะไม่ได้ ต้องออกมาอยู่ข้างนอก จนกระทั่งอาม่าใกล้ตาย อยู่โรงพยาบาล อาจึงบอกว่าอาม่าป่วยหนัก ลูกและสามีก็รีบไป แต่อาม่าได้สิ้นลมแล้ว ลูกและสามีรับศพอาม่ากลับมาทำพิธีที่บ้าน แต่ตอนที่เอาศพอาม่ามา หมอนที่รองหัวเปียกเลือด และหัวมีรอยแตก แต่ลูกไม่อยากถามไม่อยากจะเอาเรื่อง คิดว่า ใครทำกรรมอะไรไว้ ก็ย่อมจะได้รับผลของกรรมนั้น ช่วงทำศพ ก่อนสวด ได้มีผึ้งใหญ่นะมาตอมศพ และดอกไม้ผึ้งใหญ่มาตอมศพและดอกไม้ ทั้งทั้งที่ดอกไม้นั้นเป็นดอกไม้แห้ง เป็นที่แปลกใจของชาวบ้านมากลองจิ้มดูสิทำไมหัวแตกทำไมผึ้งมาตอม ทั้งศพทั้งดอกไม้เมื่อวันที่สี่เมษายนสองห้าสี่เจ็ด ลูกก็ได้จัดงานบวชสามีและลูกชายที่บ้าน คนในหมู่บ้าน มาร่วมกับบุญกันเยอะมาก จนลูกเกิดความปีติยินดีมาก พระลูกชาย และพระ คือสามีที่บวชเป็นพระในตอนช่วงนั้นได้บวชอยู่ประมาณหนึ่งเดือนจึงลาสิกขาบท หลังลาสิกขาแล้วลูกก็ได้ติดดาวธรรมเมื่อวันที่สิบหนึ่งพฤษภาคม ได้ดูภาพจากแก้วที่ผู้นำบุญส่งมาให้หลวงพ่อดู พอเห็นทางดาวธรรม ลูกชายที่เพิ่งบวชก็บอกว่าเมื่อวันบวช ได้ถ่ายรูปไว้ เห็นว่าเป็นอย่างที่หลวงพ่อให้ดูหลายรูป ตอนดูก็ไม่ได้รู้เรื่องจากแก้ว แต่แต่แปลกใจว่ามีภาพอะไร แล้วก็เอามาให้ลูกดู ลูกจะให้ผู้นำบุญนะดู ทุกคนแปลกใจว่าที่วัดเกิดยี่สิบสองเมษา แต่ของลูกเกิดสี่เมษาแต่เป็นงานบวชตอนทำขวัญนาค นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษากันนะจ๊ะคำถาม ลูกสาวของลูก เคยทำอะไรมา จึงมีอาการเหมือนมีองค์มาเข้า เขาควรปฏิบัติตัวอย่างไร และจะมีองค์มาเข้าอีกหรือเปล่าคะ อาจินดิลองสันนิษฐานกันดู เพราะเหตุใด ตอนท้องลูกชายคนเล็ก จึงเกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ชาติก่อน ลูกชายเคยทำอะไรไว้ เกี่ยวข้องอะไรกับลูกคะ เหตุการณ์ต่างๆที่ลูกและครอบครัวเจอ เกี่ยวข้องกับวิทยาธรมาทำให้เกิดขึ้นหรือไม่ แล้วก็จะแก้ไขอย่างไร ตอนลูกชายคนเล็กมาเกิด มีคนบอกว่า มีกุมารปานทิพย์ปานทองคอยดูแลอยู่ ชื่อเพราะซะด้วยเอาไปตั้งชื่อก็ได้นะ แล้วก็ให้หุ่นรูปกุมารทองมาด้วย ลูกก็ได้จุดธูปบอกอัญเชิญเข้าไป เวลานี้เขายังอยู่ที่บ้านของลูกหรือเปล่า ลูกควรทำอย่างไรคะลูกกลัวว่าลูกจะต้องไปเป็นวิทยาธร เพราะลูกอยากไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ และทำไมก่อนตายจึงเรียกลูกเข้าไป และพูดถึงหลวงพ่อ บุญที่ลูกอุทิศไปให้ได้รับหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ภพภูมิไหนคะ อาม่า ตายเองหรือไม่เพราะมีรอยเปื้อนเลือดและหัวแตก ที่มีผึ้งใหญ่นำมาตอมศพ มีความหมายอย่างไร ปัจจุบันอยู่ที่ไหน ลูกอุทิศบุญไปให้น่ะได้รับหรือเปล่าคะ จากแก้วที่มาปรากฏในงานบวชที่บ้านของลูก มีความหมายว่าอย่างไร เพราะเหตุใดจึงเกิดขึ้นได้ ลูก เคยช่วยเหลือเงินทองกับคนมากมายหลายคน แต่ไม่ค่อยจะได้คืนเลย เพราะเหตุใดคะควรแก้ไขอย่างไร ชาติที่แล้วลูกเคยเป็นอะไร และจะปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายหรือไม่คะ เข้าใจถามดีจัง เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ ลูกสาว เคยมีวิบากกรรม ในอดีต มีวิบากกรรมในอดีต ที่เคยไปนับถือทรงเจ้าข้าวผี แล้วก็เคยเป็นร่างทรงมาด้วย ที่เรียนเก่งๆนะ เป็นกรรมในอดีตที่ติดมาเห็นไหมจ๊ะทุกอย่างที่เราทำมันจะติดเป็นผังสำเร็จมา ทำให้ชาตินี้มีกายละเอียดสายวิทยาธรมาสิงทรงได้ คือถ้าไม่มีเชื้อแล้วก็มัน ไม่อาจจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามาได้ ดังนั้นชาตินี้ ให้บอกลูกสาว ตัดสินใจหักดิบ เลิกนับถือพวกสิงทรงอย่างเด็ดขาด แล้วก็หันมานับถือพระรัตนตรัยจริงจัง ให้มั่นคง ก็จะไม่มีองค์มาเข้า จริงจังและมั่นคงจะไม่มีองค์มาเข้า แล้วก็จะหมดจากวิบากกรรมนี้ จะสิ้นเชื้อจากเชื้อนี้ด้วยจ้า ที่เกิดเหตุการณ์ตอนที่ท้องลูกชายคนเล็กเพราะ ลูกชายคนเล็ก ก่อนมาเกิด เป็นภูมิเทวาชั้นดี สายวิทยาธร เพราะชาติก่อน ได้เคยนับถือวิชาไสยเวท สายวิทยาธร ตายไปแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นดี สายวิทยาธร และที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับลูก เพราะ ตัวลูกเองเนี่ย ชาติอดีตและปัจจุบัน ก็เคยนับถือพวกนี้เนี่ยมาก่อนเหมือนกัน เลยดึงดูด ให้ผู้ที่นับถือเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาเกิดในครรภ์จ้า ดังนั้นถ้าอยากจะไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ ก็ ต้อง ถวายเป็นตัวนะเป็นลูกพระพุทธเจ้า ถวายให้เป็นลูกพระเจ้าสอนให้ลูกชาย แนะให้ลูกชายเนี่ยไปบวชเป็นสามเณร ตอนเล็กๆเนี่ย สักระยะหนึ่งแล้วให้หันมานับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง จะทำให้อาจารย์สายวิทยาธรอาจารย์เก่าๆนั้น เลิกสนใจและไม่ตามมาวอแวด้วยคือเลิกสนใจไปเลย คือพอเราหันมานับถือพระรัตนตรัยกันนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ ออกห่างไปเอง เราจะเห็นว่ามันแล้วแต่เราเราจะเลือกอย่างไร เหตุการณ์ที่ลูกและครอบครัวเจอ ก็เพราะมีเชื้อสายแห่งการนับถือไสยเวทมาก่อนดังกล่าว เมื่อหันมานับถือพระรัตนตรัย สิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไปเองจ้า ตอนลูกชายคนเล็กมาเกิด มีผู้แนะนำว่ามีกุมารอะไรต่างๆเยอะแยะ มาคอยดูแล และให้หุ่นรูปกุมารทองมาบูชานั้น ก็ให้ลูกอัญเชิญไปอย่างถูกหลักวิชาคือ รักต้องฝังหรือรักต้องลอย ดังที่เคยแนะนำมาแล้วนะจ๊ะ สิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไปเอง ก็นำไปฝังหรือนำไปลอยฝาก แม่พระคงคาแม่พระธรณีนะ ดังนั้นนะลูกก็อย่าไปกังวลใจเลยนะจ๊ะ ให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แล้วเขาก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับลูกเองจ้ะ ชีวิตเราก็แล้วแต่เราจะลิขิต พ่อของลูกมีกรรมสุรา กับปาณาติบาต คือ เคยฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มสุรา จึงทำให้มาเป็นอัมพฤกษ์จ้า ก่อนพ่อสิ้นลม ท่านได้ระลึกนึกถึงบุญที่สร้างพระให้ท่าน ทำให้ใจท่านเป็นกุศล จึงระลึกนึกถึง หลวงพ่อองค์ที่ โยโย่นั่นแหละ บุญจึงได้ช่องก่อนบาป ที่ท่านทำไว้หลายอย่างแบบชาวโลกผู้ไม่รู้ และประมาทในชีวิตช่วงชิงไป บุญจึงชิงช่วงนำไปเกิดเป็นภูมิเทวา ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง มีบ้านขนาดปานกลาง มีอาหารทิพย์ อยู่สุขสบายไม่ลำบากจ้า ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ จึงทำให้ท่านมีสภาพที่ดียิ่งขึ้นไปอีกจ้า แต่ก็ยังอยู่ในภูมิของภูมิเทวา อาม่าน่ะ ตายเองหรือไม่ อย่าไปสนใจเลยนะจ๊ะ เมื่อลูกไม่อยากข้องใจมาแต่เดิมแล้วน่ะ ก็จะข้องใจตลอดไปเลยน่ะจะได้ใจสบาย ก็เป็นกรรมของอาม่า แล้วก็ใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นอย่างที่ลูกคิดนะถูกต้องแล้วแหละอย่าไปสนใจเลยนะจ๊ะ ที่เพิ่งมาตอมศพและดอกไม้แห้ง เกิดจากอาจารย์วิทยาธร หรือเจ้าแบบจีนที่อาม่านับถือ มารับตัวอาม่าไป จึงบันดาลให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น และอาม่าก็ได้ไปเป็นภูมิเทวาอยู่แถวศาลเจ้าแล้วจ้ะ คือเรียกภูมิเทวาเนี่ยจะได้รู้สึกดูดีฟังดีหน่อย ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ ทำให้มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมจ้า ภาพที่เกิดขึ้นในงานบวชนั้นไม่ใช่จากแก้ว แต่เป็นจุดที่เกิดขึ้นจากการถ่ายภาพจ้า ถ้าลูกคิดว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ลูกก็ไม่ต้องไปคิดมากว่าทำไมเนี่ย เขามายืมแล้วก็ไม่เอามาคืนเรา ให้ทำใจให้เหมือนนางวิสาขา คือทำทานไปเลยเนี่ยจะได้เป็นบารมีติดตัวจ้ะและใจก็สบาย แล้วถ้าเราไม่เคยเอาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะไม่เอาของเราไปหรอก ชาติที่แล้วจะไปเกิดเป็นอะไรนะไม่สำคัญหรอกที่ลูกถามว่าชาติที่แล้วเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นอะไรก็ไม่สำคัญ แต่ปัจจุบันให้สร้างบารมีให้เยอะๆมากๆไปดุสิตบุรีดีกว่า และมันปฏิบัติทำให้สม่ำเสมอให้ถูกหลักวิชา มีความเพียรถูกหลักวิชาสม่ำเสมอ ก็จะเข้าถึงพระธรรมกายได้จ้า นี่ก็เป็น Case Study สั้นๆสำหรับคืนนี้